สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรนะครับโครงการ 15 ถนนคนเดินถนนที่รถวิ่งนะครับอยู่ระหว่างธนาคารกรุงเทพและกสิกรไทยนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 25 นะครับเมษายนนะครับ ได้ออกไปออกรายการ X Game ของคุณไตรภพนะครับซึ่งจะ on air เดือนหน้านะครับประมาณ 6 โมงเย็นนะครับหนูๆที่อยากดูมายากลของอาจารย์สมศักดิ์ก็ลองดูรายการ X Game นะครับที่ถามว่าของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ ฝากนะครับตอนนี้นะครับ ได้สอนมายากลแล้วเมื่อคราวก่อนนี้ได้มาสอนมายากลที่โรงเรียนราซารุ่นที่ 27 นะครับ นักเรียนให้เสื้อสีขาวมาตัวหนึ่งช่วงนี้ทานข้าวเยอะอ้วน นะครับ เวลาเล่นมายากลนะครับ ก็ขอฝากเลยว่า มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากหนูๆที่อยากจะสนใจมายากลอย่างเสื้อสีขาวของครูตอนนี้นะครับเวลาพอครูหมุนตัวนะครับเวลาครูหมุนตัวเนี่ยนะครับดูดีๆนะครับ1 2หมุนครับ เสื้อตัวนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำทันทีเลย ตอนช่วงนี้นะครับอาจารย์รับลูกศิษย์รุ่นที่2แล้วนะครับรุ่นแรก30คนปรากฏว่าสอบตกไปประมาณ10กว่าคนนะครับ14คนยังมีปัญหาอีกคนหนึ่งคือหมายเลขที่29รู้สึกเขาเก่งมาก่อนที่จะมาเรียนกับครูสิ คนนี้เก่งมาก อย่าให้รางวัลก็เลยมันกำลังคิดอยู่ว่าควรจะให้ดีไม่ดี ว่าเด็กเก่งมาแล้วมาเรียนกับเราก็ไม่ใช่เก่งเพราะเราเราก็ลำบากใจนะครับแต่ยังไงยังไงถ้าเกิดใครชมรายการหรือชมคลิปของอาจารย์สมศักดิ์นี่ช่วยตัดสินหน่อยว่าใครควรจะได้รับรางวัลดี อาจารย์ตัดสินลำบากนะครับใครที่จะสมัครเป็นลูกศิษย์ต้องเขียนจดหมายอย่างเดียวตอนนี้รับ170 คนเท่านั้นนะครับ70 คนเขียนจดหมายสมัครนะครับไม่สมัครทางอีเมลไม่ต้องเสียค่าสมัครนะครับเรียนฟรีทุกอย่างนะครับเรียนฟรีทุกอย่างแต่รับแค่70 คนเท่านั้นนะครับ เมลมาถามที่ sonsak747@hotmail.com หรือจะโทรศัพท์มาถามอาจารย์ศักดิ์ก็ได้ 0851262672 นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ